ณ ป่ามหัศจรรย์อันกว้างใหญ่ มีตำนานเล่าขานกันว่า มีไข่มังกรสีทอง ซ่อนอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ใครก็ตามที่พบมันและได้ครอบครอง จะสามารถขอพรอะไรก็ได้ให้เป็นจริง สัตว์ทั้งหลายจึงเฝ้าฝันถึงการค้นพบไข่วิเศษนี้ วันหนึ่ง เจ้ากระรอกจอมซน ฟี่ฟี่ก็เหลือบไปเห็นบางอย่าง กลมเกลี้ยงสีทองเรืองรอง ว้าว นี่มันไข่มังกรในตำนาน อุทานด้วยความตื่นเต้น ข่าวการค้นพบแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว เหล่าสัตว์พากันมาดู บ้างก็ตื่นเต้น บ้างก็ตื่นตระหนก
ใครได้ครอบครองก็จะขอพรได้สินะ
เจ้านกฮูกชราพูดขึ้น สัตว์ทุกตัวจึงพากันเสนอให้มีการจับสลากว่า ใครจะเป็นผู้ได้รับไข่มังกรนี้ ผลปรากฏว่า เจ้ากระต่ายบ๊อบบี้เป็นผู้โชคดี เขาจึงอธิษฐาน
ขอให้ฉันกระโดดได้สูงที่สุดในป่า
แล้วเขาก็กระโดดครั้งแรก ปรากฏว่ากระโดดสูงขึ้นกว่าเดิมจริงๆ เหล่าสัตว์ฮือฮากันใหญ่ จากนั้นหมูป่าบรูโน่ได้ลองขอพรบ้าง
ขอให้ฉันแข็งแกร่งที่สุด
แล้วบรูโน่ก็พุ่งชนต้นไม้ใหญ่จนล้มโครม ทุกตัวเริ่มเชื่อมั่นว่าไข่นี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แต่แล้วเจ้าลิง มอนตี้ ซึ่งเป็นนักสังเกตการณ์ตัวยงก็เริ่มเอะใจ เขาจึงเข้าไปดูไข่ใกล้ๆ
เดี๋ยวสิ นี่มันแคนทาลูปสีทองนี่นา
ทุกตัวตกใจ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
เราขอพรแล้วมันก็เป็นจริงนี่
เราขอพรแล้วมันก็เป็นจริงนี่
มอนตี้ยิ้มแล้วอธิบาย
พวกนายไม่ได้ถูกไข่นี้ทำให้พรเป็นจริงหรอก ที่กระต่ายกระโดดสูงขึ้น เพราะเขาฝึกซ้อมทุกวันอยู่แล้ว ส่วนหมูป่าที่แข็งแกร่ง เพราะเขาออกแรงฝึกวิ่งตลอดเวลา
เหล่าสัตว์พากันหัวเราะลั่น เพราะพวกเขาหลงเชื่อไปเองมาตลอด ที่จริงแล้วความพยายามของพวกเขาต่างหาก ที่ทำให้พรเป็นจริง สุดท้ายพวกเขาก็ช่วยกันแบ่งแคนตาลูปสีทองลูกนั้น มากินอย่างอร่อย และตั้งกฎใหม่ในป่าว่า ความสำเร็จมาจากความพยายามไม่ใช่เวทมนต์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สัตว์ทุกตัวก็เริ่มขยันและฝึกฝนตัวเองมากขึ้น เพื่อทำให้ความฝันเป็นจริงด้วยสองมือของตัวเอง